โอ้โหแม่งจกได้ด้วยสัตว์
ขอโทษนะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยดำสัตว์
ก็มึง
แคนเซิลไอ้เหี้ยต้นตีน
ก็มึงสไลด์กู
ไอ้เหี้ยนะ
คันนู้นนะครับจะรอคันสีม่วงครับสีม่วง
คันนู้นครับสีม่วง
เรียกเปล่าวะ
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
กระแสพระกำลังมาแม่งออกสีส้มมาเฉย <laughs> 4,800-900ถ้าขายเครื่องเก่าก็เพิ่มแค่10,000 กว่าบาทเองนี่หว่า แต่ปีหน้า iPhone 18 Pro Max อยากเราจะอยู่ไปถึงเท่าไหร่วะเนี่ย ที่เปลี่ยนปีต่อปีเพราะว่าเวลาขายต่อมันจะได้ราคาตกไม่เยอะอะเก็ตไหมสมมติว่าเราผ่านไป2 ปีอย่างเงี้ยก็หล่นเยอะ เก็ตปะ จริงตังค์ไม่ค่อยจะมีหรอกพูดตรง
ไม่แก่ทุกอันเลย
ไม่มีใครขายเลยว่ะจะได้เจม40,000
ผมรอมาส่งอยู่10 เมตรได้มั้ง
นานๆทีมีพี่
ไอ้ที่ของเซ็งน่าดู แม่งเรามาถึงหลักวิปุ๊บเราได้เลย มันคงเซ็งน่าดูอะคือเรามาปุ๊บเราได้เลยอะ มีอยู่มีเยอะไหม
มันชอบเป็นอย่างเงี้ยเวลาใครมาที่หลังไม่ชอบได้ ไม่รู้ทำไม
แพนรถพังเหรอ แพน แพนรถพังเหรอแพน โหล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 
มันไม่เข้าวอครับ
โดน
ผมเดี๋ยวผมเอง
แท็กดิแท็กทวิตดิทำไมไม่เข้าวอ
บอกเลยอินดี้เหรอ
มันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อโลนเหรอ
เอารถมาซ่อมให้มันละ
สรุปในช่องไม่มีใครใช้47หาข้อมูลไม่ได้เลย
12 เมตรนะครับได้เดี๋ยวล่าง
โอ้ใครทำเร็วอ่ะ
อินดี้เหรอแพนไม่เข้าวออโลนเหรอ
ไม่ใช่พี่นอนอยู่
ไม่อยากมีแก๊งแล้วใช่ไหม
เพิ่งจะมาเนี่ย
ขับรถไปฟรีเลยเมื่อกี้ไปช่วยอ่ะโอ้โห
เอาฟรีอะขาย50,000 50,000เลย
ผมว่าไม่เข้าวอโอ้
จบละทำไมไม่เข้าวอวะ
ไม่ใช่หนูเพิ่งไปอาบน้ำมา
ทำไมเป็ดถึง introvert อ่ะ
introvert ไปอาบน้ำมา
โอ้ไกลจัด
อาบน้ำหมาทำไมวะ
น้ำตัวเอง
อ๋อ
กดอีโคตรไวแต่หลอดแล้วไกลจัด
โอ้ไกลจัด
แล้วทุกคนได้ยินผมไหมในวอลอะ
มันเอาคืน
ได้ยินแต่เบา
เสียงจิ้งหรีดอ่ะ
ผมเดี๋ยวผมถ่ายลงทวิตให้ผมนึกว่าผมค้างเนี่ย ถ้าผมเห็นอย่างนี้วะรถจอดเต็มเลยเนี่ย
แคสหรือเปล่า แบบไอ้หลุมดำอ่ะ
เน็ตมึงดาวเปล่า
ทำไมผมยังพูดได้วะเนี่ย
ดูเคสหน่อยมีเคสป่ะสั่งเคส ปกติใช้โทรศัพท์สีดำใส่เคสสีดำใช้โทรศัพท์สีขาวใส่เคสสีอะไรวะเนี่ย เลี้ยงพับพี่มีกี่ฟาร์มมีฟาร์มเดียวเองครับ
ชาโดเจมส์ป่ะครับ
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวจะกิฟให้คนนี้นะครับ ตามเลขเลยครับ
693ครับ เลขอะไรครับ
อ่าอีก 2 เม็ดพี่
ให้ผมมีอีก
อ๋อ 12 เม็ดเหรอเก็บแป๊บ
ผมมี 12เมตร
ใช่ใช่
มาเลย
เอาเฟิร์ส
พี่กิฟไม่ได้อ๋อพี่อยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น
ว่าไงเหม่ง
มีเพนขวดหนึ่งไหม
693
ไปฉีดยา
พี่ก็บอกเลขเลยนะ
693ครับ
ไก่ เอาโฟมเมืองอยู่
9642พี่
ก็เลยไปโรงพยาบาลเนี่ย
480,000ปะ
ไก่อะ
ใช่แล้ว
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ครับ
จามตีติดยังอ่ะ
ยังเลย40ทีอยู่เนี่ย โคตรเหี่ยวเลยวะ
หลงอะไปถามมันดิไอ้หลงมันมีแชโดว์เจมส์เยอะ
ใช่
หลงไอ้หลงมันอยู่แต่เหมืองกันทั้งวันอะนั่นอะ
ไอหลงมี Shadow Gem เยอะเหรอน้อง
ครับพี่
มี Shadow Gem เยอะเหรอขายไหม
ยังไม่ได้ตีนะครับ เนี่ยโพจะเสร็จแล้วพี่
มันน่าตีได้ประมาณ 500 เมตรอะ
ฮัลโหลครับมีใครแคสหรือเปล่า
ดูทรงละ
ตีได้กี่เม็ดไว้หลง
ตีได้250 เม็ด
ดูดิ
พี่ขอซื้อสักแบบ20-30 เม็ดได้ปะ
ถ้าตีติดอะ
มึงหมายความว่าไงถ้ามึงตีไม่ติดทั้งหมดมึงก็จะไม่ขายกูอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าตีไม่ติดทั้งหมดจะเอาที่ไหนไปขายพี่อะ
มึงจะบ้าตีไม่ติดทั้งหมดมึงรั่วปะ
มันครึ่งครึ่งอยู่แล้ว
ตีกันเลย
มึงโพสเสร็จเมื่อไหร่บอกกูด้วยเดี๋ยวกูให้กำลังใจ
ใจเย็นพี่อย่าเลยใช่ เองดวงดีน่าจะบวกอีก
250 เม็ดสมมติตีติด200 เม็ด200 เม็ด8 ล้านไอ้เหี้ยมันฟาร์มบ้าจังวะ
นี่ทำมันได้ไงวะเหมืองเนี่ยครับไม่ไหว
เออไอ้เหี้ยมันทำกันได้ไงวะ
บ้างานจัด คาร์ลอสอะแบบเป็นหมื่นเศษอะ20,000เศษมั้ง
พี่เขารับดูดวงอ่ะ พี่ไปดูดวงไหมว่าจะติวมันติดเมื่อไหร่
เขาติดแล้วครับ
เหรอ
ไอเป็ดรู้เรื่องอะไรไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ
ไอ้ที่นี้ขายแพงจังวะสองทีมา280,000คนที่ขายโคตรแพงอ่ะ
มันบ้าไม่เคยซื้อหรอก
ติดอาวุธเหรอครับพี่ท็อป
ติดหนี้
อันนั้นน่าจะพี่ท็อป
อะไรครับ
นี่นะ
แสชา
อันนี้มีมงมีเมีย
ไม่มีนะ
สาวหัวน้ำตาล
วันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์จะจบแล้วนะอีก40 นาที เครื่องรางยมทูตภาคที่2ใกล้จบละ หลังจากดูมาเดือนกว่า
เต้นมาเพื่อนไปจ่ายเพื่อนดีกว่า
ไอ้เหี้ยมันไม่มีเวลาเล่นน่ะ
สรุปมันได้เท่าไหร่วะเยอะปะ
อย่าเลยพี่เล่นยาก
ก็คือไม่คุ้มแหละ
ได้20,000อ่ะ
หรอพี่มีใครเรามาเต้นไหมพี่ผมหาแดนเนี่ย
ไปกายภาพบำบัดอ่ะ
รอเพื่อนอยู่ไหนมาเต้นกัน
ดูเป็นซีรีส์เลย
โมเหมืองอยู่ครับ
ดูอะไรต่อดีวันนี้จบ อันนี้บอร์เดอร์แลนด์พี่ไม่ได้ดูดิ รับดูดวงดูไม่แม่นไม่ต้องจ่ายเงิน ถ้ามันดูแม่นเราก็บอกไม่แม่นเนี่ยจะจ่ายเงินทำไมวะ โอ้ช้า โอ้ว่าวอีกช้าไม่พอว่าวด้วย สวย ผมมีคำถาม คนดูว่าแวมไพร์มันมีจริงป่าวะ อันนี้กูสงสัยมานานแล้วไอ้มนุษย์ต่างดาวเอลงเอเลี่ยนเนี่ยยังมันพอมีเครื่องพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยแต่กูอยากรู้แวมไพร์มีจริงป่ะ อ๋อเรื่องมันกินทุกวัน
ยินดีต้อนรับ
ต้องเอาเลอะเทอะละ โอ้โหไม่ต้องหวังอย่างงี้ มีดีข้างบ้านผมเต็มเลย พูดไปเรื่อยกูสงสัยเลยว่ากูถาม
เสีย
เดี๋ยว กูถามในวอลเดี๋ยว เฮ้ยกูมีคำถามมึงว่าแวมไพร์มีจริงเหรอวะ
มาอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
พี่มาเวไหนเนี่ยพี่
กูสงสัยไงกูอยากรู้
พี่ดูหนังเยอะไปไหม
คำถาม ใส
ก็นั่นแหละแวมไพร์มึงว่ามันมีจริงปะล่ะ
อันนี้พี่เพิ่งไปอ่านนิทานมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้อ่านอะไรเลยแต่แค่อยากรู้เฉยว่าแวมไพร์มีจริงไหม
มีนะมีนะมีนะ
ที่ยิงวาโลแรนต์นะพี่
เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรกัน
เอาดักก็จะไม่ได้ดูเลยครับดูไป2-3 ตอนเอง ไฮยาซินละหนึ่ง คิดชื่อได้ไงวะไฮยาซิน ชื่อโคตรนางตัวร้ายเลย ไฮยาซิน บ้านสลิทลีน ชื่อตัวร้ายจัด4 นาที เออ What's up
พี่ดำคือน้องๆผมว่าไม่รู้หรอกผมว่าพี่ต้องไปถามโจเคนะผมว่าน่าจะรู้
ไอ้ท็อปมึงเจ้าใช่ไหมไอ้สัตว์
ฉีดยาได้ไหมครับคุณหมอ
ถอดหน้ากากได้ไหมครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ เที่ยงไหมครับ
ดีครับ
ได้ครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ จบเลย
หลงจะเสร็จยังเนี่ยหลงโพลจะเสร็จยัง
ยังพี่
แล้วเมื่อกี้บอกจะเสร็จแล้ว
อะ
อะไรมึงถามคนในบอ มึงเป็นคนพูดเอง
จะเสร็จแล้วพี่ได้แปลว่าจะเสร็จ
แล้วจะเสร็จแล้วของมึงมันกี่นาทีอะ
มันไม่ได้กี่นาที อาจจะสองวันหนึ่งพรุ่งนี้ผมว่าพรุ่งนี้เสร็จละโอ้
วันนี้เว้ยความหมายของพี่ดำคือวันนี้เว้ย
เออ
พรุ่งนี้อะไรวะ
ตีก่อนนะบ้านนี้มีที่แบบแบ่งตีก่อนนะปะ คือแบบมีคนร้อนรนอ่ะ
ขอละ30ทีก่อนไม่ได้วะ
จะเอาเท่าไหร่ครับ
ขาด89 เม็ดอ่ะ ไม่ดีขาด70กว่าเม็ด
โดเจมอ่ะนะ
ไอ้คาร์ลอสของเราได้ตีก่อนวันที่27น่าจะครบแล้วนะ
โอเคงั้นเราไม่ปล่อยยืมใครละ
ให้บิดใจเย็นให้บิด
พี่ดำ
ไม่รอด
2,000นี่
ไอดีมมันเบรกพี่นะ
ก่อน28อะไรกูบอกว่าก่อนแพ็คมามันคือไม่ว่าอะไรก็ตามแต่คือถ้าสมมติว่ามีแพ็คหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเอามาขายในเมืองคือสิ้นสุด ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรเมื่อไหร่
ก่อน28คือ2,000แล้วก็หลัง28
อ๋อหมายถึงอย่างนั้นเหรอเออใช่ก่อน28 2,000หลัง28 1,000อาเฟยไม่ได้ดูอาเฟยวิดดอมมาไปทำไมกูถามจริง
ไม่ได้ไม่ได้แต่เดี๋ยวพี่ไปปนที่บ้านเอา
เออลืมบอกตอน BGVP Phantom พี่ไม่ได้ใช้เนี่ย
เกรงใจว่ะพี่เดี๋ยวไปเอาพร้อมโต๊ะนะ
ไปบอกนั่นเดี๋ยวไปด้วย
ซื้อเตี๋ยวไปฝากซื้อเตี๋ยวไปฝาก
สไลด์ทำไมเนี่ย ฮัลโหล สไลด์ทำไมเนี่ย แม่งใครวะ ยืนแอคใส่ด้วย หัวแม่งบักอีกกูไม่รู้อีกแม่งใครไอ้นี่ใครวะ เฮ้ย เหี้ยเบาอีก น้ำหัวแม่งบักใส่ไอ้นี่ใครวะเฟยเนี่ยไอ้เนี่ยมันสไลด์ใส่ผมเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่รู้ไม่คุ้นเลย
เฮ้ย เงียบ แม่งเงียบใส่กู
ส่งเบาจัดเลย
ตามกูมาละกูตัดผมเป็นละ
แต่งตัวไม่มี
ไม่หัวโลไหม
เฮ้ยผมกลับมารถผมหาย
รสนิยมอย่างงี้ ใส่กางเกงสแล็กแต่ผ้าใบหาเหวอะไรก็ไม่รู้
ส่วนในเมืองไหมพี่
หัวโล้นแล้วครับหัวหล่อไม่หัวโล้นนะ
เดี๋ยว
โอ้โหแม่งจกได้ด้วยสัตว์
ขอโทษนะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยดำสัตว์
ก็มึง
แคนเซิลไอ้เหี้ยต้นตีน
ก็มึงสไลด์กู
ไอ้เหี้ยนะ
คันนู้นนะครับจะรอคันสีม่วงครับสีม่วง
คันนู้นครับสีม่วง
มีพี่
ไอ้
เรียพี่ผมเข้าไปในที่เต้นแล้วมันหายพี่
บ้าบอไอ้สัตว์
รถอะนะ
ปั๊บใช่เปล่า
ผมเข้าไปในที่เต้นแล้วมันหายเฉยเลย
เหรอ
รั่วจัดเลย
รถอะนะ
ใช่พี่
ที่ไหนอะ
ไม่ได้แถมนี้ต้องหนีตำรวจอีก
ไม่อยู่ในเมือง เดี๋ยวผมกำลังวิ่งกลับไปเบิก พี่อยู่ไหนอะ
ส่งเสียงถ้ามันไม่ส่งเสียงกูก็ไม่ทำแล้วเสือกส่งเสียงเสือกบ้าบอ ขอโทษนะออกแซ่นิดหน่อย โอ้ได้พอดี
ไม่ได้สักที่
ว่ามันแออัดนะ
อยากไปขี่เจ็ตสกีว่ะเฮ้ย เฮ้ย3 นาที
ขับดูอะ
เดี๋ยวผมจะลองปรับเสียงผมให้เบสสูงๆดูฟังได้เป็นไงวะ เช่นแบบนี้โหล หล่อวะเสียงหล่อขึ้นปะ
ไม่พอเลยเหรอ
เสียงหล่อขึ้นไหม
เดี๋ยวเรารอดูคนหน่อยนะว่าคนไปไหนเยอะ
หรือว่าเหมือนเดิมเสียงหล่อขึ้นไหม
เติมน้ำมันหน่อย
อะไรวะ อ้วนอะไร เสียงแก่เลยเหรอไม่แตกต่างเลย แล้วถ้าแบบนี้ โหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบนี้เป็นไงแบบนี้เป็นไง แบบนี้เป็นไง test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาเหลืออีก <laughs> โอเคปกติ เรียนเด็กเกียร์เลยเหรอ จะปั่นจัด ปกติทั้งหมดเลยเหรอ อะไรวะปกติได้ไงวะ ปรับเบสขึ้นลง แล้วแบบนี้ปกติป่ะแบบเนี้ย หรือว่าดังไปอยู่แล้วล่ะ ไอ้ก็ไม่สัตว์ กินอะไรดีวะคืนนี้ เมนูอร่อยอร่อย แล้วเจมขายเม็ดละ50,000อย่างแรง
เพลงคือตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย ลูกจากคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call ใน this band มันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอรู้สึก happy